ถ้าพูดถึงชื่อนักกีฬาไทยสักคนที่เป็นเลเจนด์เป็นตำนานผู้ยิ่งใหญ่ ชื่อของประวัติ วะโฮรัมย์ ย่อมเป็นชื่อแรกๆที่คนคิดถึง ไม่ใช่แค่ในวงการพาราลิมปิกไทยเท่านั้น แต่ชื่อของประวัติดังไกลไปถึงระดับโลก จากผลงาน 7 เหรียญทอง 6 เหรียญเงิน และ 1 เหรียญทองแดง กับการแข่งขันพาราลิมปิก 5 สมัย ไม่เคยมีนักกีฬาไทยคนไหน ได้เหรียญรางวัลมากขนาดนี้ แต่กว่าจะประสบความสำเร็จมาได้ถึงจุดนี้ เส้นทางของประวัติไม่ได้มาโดยง่าย เขาต้องใช้พลังใจฝ่าฟันจนสุดชีวิต เพื่อทำให้สิ่งที่ดูจะเป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นจริงขึ้นมา ในวัย 3 ขวบ ประวัติมีอาการขาผิดปกติจากโรคโปลิโอ จนไม่สามารถเดินได้ จากนั้นตอนอายุ 11 ขวบ เขาได้รับทุนจากมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการ ให้เขารับการรักษาตัวและศึกษาต่อที่โรงเรียนศรีสังวาลที่นนทบุรี และจุดนี้เองที่ทำให้เขาได้รู้จักการเล่นวีลแชร์
เริ่มแรกเลยในกีฬาเนี่ยผมไม่ได้คิดที่จะมาเล่นเลยตั้งแต่ต้นนะครับผมคือเข้ามาครั้งแรกดิรุ่นพี่รุ่นแรกๆเขากำลังซ้อมกันอยู่พอตกเย็นมาเลิกเรียนมาเนี่ยก็ไปนั่งดูรุ่นพี่เขาซ้อมไปนั่งทุกวันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีอาจารย์สุพจน์เพ็งพุ่มเนี่ยโค้ชคนปัจจุบันที่สอนผมเนี่ยท่านก็เลยมาชักชวนว่าลองมาเล่นดูไหมอะไรเงี้ย
คนที่เห็นประวัติได้แชมป์ต่างๆมากมายในปัจจุบัน อาจจะคิดว่าเขามีพรสวรรค์ตั้งแต่เด็ก แต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น เขาเองเริ่มต้นแบบเด็กมือใหม่ ที่ต้องเสียน้ำตามาตั้งแต่การซ้อมครั้งแรกๆ
ก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดวีลแชร์เนี่ยพอเรานั่งไปแล้วเนี่ยมันเหมือนคนนั่งคุกเข่าอยู่กับที่นะนั่งครั้งแรกเนี่ยผมเป็นตะคริวครึ่งตัวเลยนะปล่อยตัวปุ๊บนี่โดนเขาทิ้งให้หมดเลยซึ่งเราไม่เคยปั่นแล้วเคยนั่งครั้งแรกคือโดนทิ้งหนีหายหมดเลยทีนี้มันเหนื่อยด้วยแล้วก็เป็นตะคริวครึ่งตัวแล้วมือไม้นี่เราแตกไปหมดเลยครั้งแรก
ถึงตรงนี้ประวัติเคยมีความคิดเหมือนกัน ว่าหรือจะเลิกไปเลยดีกว่า ใช้ชีวิตไปตามปกติธรรมดาแบบของตนเองก็ได้ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ยอมแพ้ ประวัติรวมพลังใจ ขอลองดูอีกสักตั้ง
ตอนแรกคิดว่าจะไม่เล่นต่อนะครับก็เลยมานั่งคิดดูว่าทำไมรุ่นพี่เขายังผ่านมาได้เขาเล่นครั้งแรกเขาก็ต้องเป็นเหมือนเราเนี่ยเราเพิ่งครั้งแรกเลยทำไมเราถึงท้ออะไรเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมมีแรงบันดาลใจลองฝึกไปเรื่อยๆมันก็เริ่มชินกับการท่านั่งกับท่าปั่นท่าอะไรก็เลยฝึกซ้อมไปเรื่อยๆมันก็ชินไปเองครับผม
เมื่อซ้อมซ้ำแล้วซ้ำอีกทำให้เขาเริ่มฝันขึ้นมาในใจ ว่าถ้าหากเขาพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ บางทีอาจจะได้ติดทีมชาติก็ได้ ในปี 1999 ตอนประวัติอายุ 18 ปี เขาติดทีมชาติครั้งแรกในรายการอาเซียนพาราเกม และจากนั้นตอนคัดตัววีลแชร์เรซซิ่งในพาราลิมปิกที่ซิดนีย์ในปี 2000 เขาก็ได้ติดทีมชาติเช่นกัน
กีฬาพาราลิมปิกที่ซิดนีย์ครั้งแรกเริ่มแรกเลยนะเล่นแรกๆเลยผมไม่ได้คิดว่ามันจะไปได้เหรียญทองเลย เพียงแต่ว่าเรา ได้ไปเข้าร่วมแข่งขันก็ถือว่าภูมิใจเป็นเกียรติกับตัวเองอย่างมากแล้ว ผมค่อนข้างที่จะซ้อมหนักมากนะช่วงนั้นอ่ะคือเราก็ยังเด็กเนาะ คือซ้อมเท่าไหร่มันก็ไม่เหนื่อยอ่ะแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะไปได้เหรียญเพราะว่าเขาก็บอกว่าแชมป์โลกเก่งเก่งมากนะอะไรเงี้ยแล้วผมไปแข่งครั้งแรก ก็ตัวเล็กที่สุดเลยพาราลิมปิกที่ซิดนีย์ก็ติดเป็นคนที่8คนสุดท้ายพอดีเพราะประเทศไทยเอาแค่8คนไปถึงก็ไปแข่ง ครั้งแรกเลยน่าจะเป็น10,000 เมตรที่ผมได้เหรียญทองนะครับ มันก็เหมือนเราฝันไปเนาะตอนแรก มันใช่ไหมเนี่ยใช่เราได้เหรียญทองไหม ก็รู้สึกดีใจนะมันทำให้เรามีแรงฮึกเหิม มันก็ทำให้เรามีพลัง ให้เราต่อสู้ก็ 5,000 เราก็ได้อีกเหรียญนึงอีกก็รู้สึกดีใจที่ส่วนหนึ่งก็เป็นคนพิการคนหนึ่งที่ได้ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติครับ
จากนั้นมาประวัติก็ทำผลงานในระดับโลกได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอด คว้าเหรียญทองในพาราลิมปิกที่เอเธนส์อีก2เหรียญ ตามมาด้วยที่ปักกิ่งอีก1เหรียญ แต่หลังจากนั้น ความยากลำบากก็เกิดขึ้น เมื่อเขามีอายุที่เพิ่มขึ้น ความแข็งแรงของร่างกายก็ลดลงจากเดิม ส่งผลให้ประวัติพลาดเหรียญทองที่ลอนดอนในปี 2012 จึงเกิดเสียงวิจารณ์ขึ้นมาว่า ประวัติน่าจะได้เวลา retire แล้ว แต่ไม่เพียงแค่ไม่ retire เขากลับมาวางแผนซ้อมให้เหมาะกับตนเองในวัยที่มากขึ้น และ comeback ด้วยการกลับมาคว้า 2 เหรียญทองในพาราลิมปิกที่ริโอในปี 2016
เราก็กลับมาเป็นการบ้านตัวเอง กลับมาฝึกซ้อมกลับมาทำสมาธิตัวเองอะไรเงี้ยมันผิดพลาดเพราะอะไรอย่างเงี้ย แล้วช่วงจังหวะโชคดีคือโค้ชคนเดิมอาจารย์ก็เป็นผู้กลับมาสอนเหมือนเดิม มันทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นไปอีกมันก็เลยประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งครับผมที่รีโอครับผม
ประวัติผ่านพาราลิมปิกมาแล้ว 4 ครั้ง และในพาราลิมปิกที่โตเกียว เขาเดินทางไปแข่งอีกครั้ง และอาจเป็นครั้งสุดท้ายด้วยวัย 40 ปี นี่ถือเป็นคนเหล็กของวงการที่ยืนหยัดรับใช้ชาติมาอย่างยาวนาน จนมีคนรู้สึกทึ่งว่าเขาสามารถยืนระยะในการเผชิญหน้ากับยอดฝีมือทั่วโลกขนาดนี้ได้อย่างไร
ผมว่าเราอยู่ที่การดูแลตัวเองนะครับอยู่ในระเบียบวินัยพักผ่อนให้เพียงพอ เรื่องอาหารการกินด้วยอะไรเงี้ยครับ มันผสมผสานกันในหลายอย่างแล้วก็ซ้อมผมเนี่ยน้อยมากนะไม่ค่อยขาดซ้อมวินัยต้องเป๊ะถึงเวลาซ้อมต้องเป๊ะถ้าทำที่ผมพูดได้เนี่ยก็คือก็ยังยืนระยะได้ครับผมถ้าเราดูแลตัวเองหมั่นดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับก็ยังไปได้เรื่อยๆ
ในพาราลิมปิกครั้งที่ 5 ของประวัติ เขาจึงพร้อมเดินทางไปญี่ปุ่นด้วยความมั่นใจ และที่นี่คือการแข่งขันครั้งสุดท้ายของเขา ก็ต้องปิดฉากมันให้สมบูรณ์แบบที่สุดด้วยเหรียญทอง สำหรับประวัติ เขาคือสัญลักษณ์สำคัญของวงการกีฬาคนพิการของไทย เขาเป็นเครื่องบ่งบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเติบโตมาอย่างไร มีพรสวรรค์เรื่องกีฬามาก่อนหรือไม่ คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้เสมอ ถ้าใจไม่ยอมแพ้ และไม่หยุดฝันถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่
ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับที่กำลังจะเข้ามาเล่นกีฬา นะครับ ไม่ว่ากีฬาชนิดอะไรก็แล้วแต่แล้วผมก็ ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ ทุกอย่างใจต้องมาก่อน ความขยันหมั่นเพียร ขยันฝึกซ้อม มีความตั้งใจนะครับผมไม่ย่อท้อ ท้อมีทุกคนแน่ๆครับผม แต่อย่างผมท้อไม่ถอย ผมไม่เคยยอมแพ้อุปสรรคอะไรที่เราไม่เคยผ่านผมจะต้องผ่านให้ได้จะต้องเอาให้ได้วันนี้เราไม่ได้ วันข้างหน้าเราก็ต้องทำได้ นะครับเชื่อผมนะครับ ถ้าเรามีความตั้งใจสักอย่างสักวันจะต้องมีความสำเร็จไม่ช้าก็เร็วครับผม
และนี่คือประวัติ วะโฮรัมย์ นักกีฬาคนพิการที่เป็นตำนานของไทย ผู้สร้างสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้เป็นจริงขึ้นมา คนไทยรวมใจ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ Start Your Impossible.